ปังระเบิดเลย เอาแล้ว
Signal received.
นี่ มันตรวจพบเราแล้วนะฮะ แป้ง อุ้ย สวัสดีครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Channel BE SEATED for Gaming นะครับผมสำหรับตอนนี้เราอยู่กับเกม XCOM2 นะฮะ เป็นเกมแนว Turn Based เนาะ เราเป็นแบบเหมือนหน่วยรบมาต่อต้านกองกำลังของเอเลี่ยนนะฮะXCOM2 นี้ไม่แน่ใจว่า เนื้อเรื่องเขาต่อกันอะไรยังไงหรือเปล่า แต่ว่า พอดีไปเห็นใน Steam เนาะมัน ราคาดีอะไรเงี้ยก็เลย ซื้อมาเล่นนะ ยังไงเรา ไปเล่นกันเลยฮะ
Excitement continues to build as city centers across the globe prepare for the 20th anniversary of Unification Day.
Thousands line up at the site of the Great Accord, celebrating the formation of the Advent Coalition.
เหมือนเป็นการเฉลิมฉลองนะครับ 20 ปีที่เหมือนกับ ปกครองโดย The Advent นะฮะ รวม ประชาคมโลกเป็นปึกแผ่น
A small number of dissidents again repeat the mistakes of the old world.
มาระยะเวลา 20 ปีแล้วอะไรอย่างเงี้ย นะ The Advent นี่ก็เชื่อว่ามันมีความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับ
Peacekeeping forces have already made several preemptive arrests of known collaborators.
The Elder อะ The Elder นี่เป็นอะไรไม่รู้นะฮะ The Elder นี่อาจจะเป็น แบบอารมณ์
Advent again assures all citizens that today's celebrations will continue as planned.
บรรพชนอะไรอย่างเงี้ย มนุษย์ต่างดาวเป็นมนุษย์ต่างดาวเปล่า
Perfect.
อ่ะไปไหน
The Advent administration reminds you to report all suspicious activity to your nearest
The Advent น่ะ Advent ก็ เหมือนคอยตรวจตาพฤติกรรมผิดปกติเนาะ
Approaching position. You were right. Definitely got their hands full today.
อาวุธครบมือเลยนะวันนี้อาวุธครบมือเลยนะวันนี้
Stay focused.
ตั้งใจแล้วกัน
Prep Gatecrasher.
อ๋อเป็นด่านะ
60 seconds.
Crusher เต็มตัว ปี๊ดเอาแล้ว นี่น่าจะเป็นพวกเรานะ โมอะไรชื่ออะไร โอ้ย ทุงท้องไปหนึ่งอ่ะโอ้โหหน้าไม่ค่อยเจ็บ เอาระเบิดมาติดตั้ง เรียบร้อย มอบาเลเชน เดินหนีฮะ
Now.
ปังระเบิดเลย เอาแล้ว
Signal received. Loud and clear. Okay, Gatecrasher. Your turn.
Target Crusher นะผู้ทำลายประตูฮะ เมืองเท่อะ โอ้ยเป็นภารกิจนะฮะ
Time the aliens and the rest of the Advent administration learn that we can hit them where it hurts.
ทำลา ย
We're moving into the city center to strike a high-profile target.
อนุสาวรีย์เหรอ อ๋อไม่ใช่ฮะตรง นี้ กำจัดศัตรูแล้วก็
Deploy and approach the designated position. Neutralize any hostile contacts and secure the site.
อะไร X4 Monument อย่าง มาแล้วฮะ
Menace 1-5, we have a fix on the target. Move to place the X4 charges at the designated position.
ตอนนี้เราอยู่ในโหมด ซ่อนตัวอยู่ฮะ พรางตัวเหรอซ่อนตัวฮะ มาตรงไหนดี ตูต้องอยู่น่าอยู่ตรงนู้นฮะ
Got it covered.
ไปเลย อะไรอ่ะ นี่คือ
Menace 1-5, you're near the target position.
ทำลายหรือเปล่าให้ทำลายแบบอนุสาวรีย์เนาะ นี่จะมีเหมือนโดรนคอยตรวจสอบตรงนี้เนาะ เราก็ค่อยๆมาแล้วกันฮะ
Got it. Moving.
อุ้ย อุ้ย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 
These guys make up the bulk of the Advent forces we've dealt with.
ระวัง ระวังระวัง
They're disciplined and well-equipped, but their obedience makes them predictable.
ค่อยๆมา มาคนนี้มาตรงไหนดีมาตรงนี้กัน
Solid copy.
ว่ามันจะเดินมาเจอเราไหมเนี่ย อุ้ย ดังนะฮะ ถ้าเรามาตรงนี้เราโดนแน่นอนเนี่ย โดนตรวจจับกล้องเนาะ ตรงนี้พอไหวตรงนี้พอไหว
Confirmed.
ปึ๊บปึ๊บ จริงมันก็ยิงได้นะเนี่ย เอา เป็นคุ้มกันเพื่อนแล้วกันฮะ
Roger. I've got my eyes on.
ก็ไปตรงนู้นเนาะ มาตรงนี้ก่อนแล้วกันฮะ
Rolling.
ค่อยๆค่อยๆ อู้เยอะทำไงเนี่ย
The Advent officers seem more capable than the grunts. We're not sure whether to chalk it up to training or stricter mind control.
ค่อยๆไป จึ๊บหลบตรงนี้นะ คนอื่นมาช่วยคุ้มกันเนาะ
Affirmative. Moving out.
กันเลยฮะ
On Overwatch.
คนนี้ก็ กัน
Okay.
ไกลๆ เนี่ยยิงได้นะเนี่ย ไปฮะ
Scanning.
เอ้าคนนี้ มาตรงนี้
Moving to designated coordinates.
จุผมการเพื่อนฮะไป
Overwatch.
ตรงนี้ขึ้นมาตรงนี้เหรอ
Okay.
แล้วก็อะไรเอ่ย แพลนเนี่ย C4 เนาะน่าจะเป็นระเบิด C4
They've spotted us!
เอาละฮะ เราถูกเปิด นี่
1-5, X4 module is armed.
มันตรวจพบ เราแล้วนะฮะ
Neutralize any remaining hostile contact.
ตายฮะ อุ้ยมีอะไรของตก
Kill confirmed. This one might be carrying something.
ได้รับการเลื่อนขั้นด้วยนะ มาแล้วมาแล้ว มาดิมาดิ อยู่ด้วยกัน อุ้ยเราโยนระเบิดไปเนี่ยตรุยเย่นะตรุยเย่หมดเลยนะ อุ้ยมันไม่โดนว่ะ ไม่โดน ไหนไปไหนอะ เราเอาไงดี อย่างน้อยเรากำจัดเนาะเราเอาชัวร์
Fire in the hole!
โดนไปเลยจ้ะ แป้ง อุ้ย พังเลยฮะ โอ้คนนี้ โอ้โหทำไมเปอร์เซ็นต์น้อยจัง มันไม่โดนอ่ะเอาระเบิดไปฮะ
Grenade!
ระวังระเบิด โคตรเท่ ตายเป็นไงล่ะ เลือดขั้นนะฮะ นี่ยิงใครก็ไม่โดนอ่ะ มาหลบอยู่ตรงนี้แล้วกันฮะ
On my way.
แล้วคุ้มกันเพื่อน
On Overwatch.
ไป วิ่งมาวิ่งมาโดนยิงแน่ อุ้ย เขาเล็งหัวคนนี้นะเขาเล็ง มา
I don't feel so good.
โอ้ย ตายเหรอโอ้ไม่ตายฮะ ยิงเลยเอาตายๆนะ โหวืด วืดจ้า
Adjusting sight.
อุ้ยมันก็วืดเหมือนกัน
They're all over me!
ยิงได้ไหมยิงเลยไหม อุ้ยเปอร์เซ็นต์น้อยจัง น่าจะโดนอยู่นะฮะ เรามาพร้อมดวงอยู่แล้ว <laughs>
Not good.
No good อะสิ
Heading out.
5% มันน้อยจังเลยอะ 6% เออ 48% ต้องโดนนะ ต้องโดนแล้วแหละ เออ
Hostile neutralized.
กำจัด ศัตรูเสร็จสิ้นฮะ เฮ้ย หายไปไหนอีกคนน่ะ มันหายไปไหนแล้ววะ คนนี้มาตรงนี้ฮะ
Heading to that location.
นี่มันมีคนหนีวะ อ๋อ มีตรงนู้นนะ ฮะ
I've got it.
โยนระเบิดไปดีไหม โยนไปเลยจ้า
This is for you!
โอเค 3เบาๆ คนนี้มาอยู่ตรงนี้ฮะ ยิงโดนไหมน่าจะโดนนะ
Closing on target position now.
72% เอาเลยฮะ เรียบร้อย หมดแล้วไหม
Nailed him.
เรียบร้อยฮะ
Area is secure.
ปรากฏว่าห ล่นลงมาทับ
Picking up any inbound contacts.
ตัวเอง
Scanners are clear.
กูตายทั้งทีม
Status confirmed.
<laughs>
Squad is clear.
โอเคเรียบร้อยฮะ
Detonating charges.
เย้ ภารกิจแรกของเรานะฮะ มาแล้ว
After a mission like that, spirits are going to be high around here.
อู้ ป่วยไปคนหนึ่ง นะฮะ
We might have to resupply the bar.
อาการหนัก อุ้ย ล้มเลยอะ ตอนนี้ได้รับการเลื่อนขั้นนะ หุ่นยนต์อะไรเอ่ย
Operating some of our most advanced equipment, specialists deploy robotic drones on the battlefield that can be outfitted for combat or field medic duty.
วันนี้จะเป็นเหมือน มันมีหุ่นยนต์มาช่วย เนาะ แพทย์สนามเนาะ เป็นแพทย์สนาม น่าจะฮีลได้ คนนี้
Just like it sounds, our sharpshooters engage enemy targets with pinpoint accuracy from extreme range.
นี่เหมือนปืน คนแม่นปืนเนาะ
They're also trained in pistol marksmanship for the occasional
ยิงไกล ยิงไกลเป็น หลัก โคตรเท่ คนนี้ โอ้ อะไรนี่ โอ้
Serving as our demolitions experts, the Grenadiers provide heavy ordnance delivery whenever and wherever we need it.
ยิง เขาเรียกว่าอะไร หัวกับ หัวระเบิดเห รอ เออ ยิงแล้วหัวระเบิดว่ะ ชุดก็เท่ ไปจ้ะ นี่เป็น โอ้โห นี่เท่อะ ถือดาบ
The Ranger serves as our primary reconnaissance unit, capable of moving independently in concealment while engaging enemies at close range.
เรนเจอร์ น่าจะอ๋อ สามารถ ต่อสู้ระยะ ประชิดได้อะ ดาบฟัน ฮึกเหิม ฮิวฟันนะฮะ โอ้โหแต่ว่าป่วยมากเลย อาการป่วย ฮิวยังได้ไหมอ่ะ ไม่ได้ไปก่อน อันนี้ของที่เราได้เก็บมาเนาะ4ศพ4ศพ5ศพ เก็บของอะไรมาไม่รู้ด้วยฮะ ไปเราไปดู research ฮะ วิจัยของ เรา โอ้น่าประทับใจใช่ไหมล่ะ มันสามารถสร้างพลังงานได้นะ ก็ปลอดภัยต่อมนุษย์ด้วยนะ
If only the same could be said for the rest of the aliens' technology, Commander. Dr. Richard Tygan, Chief Science Officer.
มันเป็นเทคโนโลยีของเอเลี่ยนนะ
I am responsible for the entirety of our research here, as well as the
ดรไทแกนนะริชาร์ดไท แกน อุ้ยกดแหละ นะฮะ ดู new research เขา อาวุธ เกาะ alien biotech ว่ะ เอาอาวุธดีกว่าฮะ
I do find that area of research to be among the more intriguing.
วิจัย อาวุธ ต่อไปเป็น engineer นะฮะ
Okay. Reworked your repulsors with some of the parts I salvaged from their old engine. Should fix that stabilization problem you had. Come on, Rover. It'll work.
Rover เหรอ ชื่อ Rover หุ่นยนต์นี้นะฮะ
Commander! Getting our tech to talk to theirs is harder than you'd think.
ลิลลี่เฉินนะ ทำอะไรเอ่ย สร้างอาวุธเหรอ สร้างไปก่อน กดได้เลยเหรอ นี่จะเป็น สามารถสร้างแลบได้ สร้างอะไรอย่างนี้ได้เนาะ อะไรดีอะ ไม่รู้อะ เวิร์กช็อปไหม เผื่อแบบ สร้างอาวุธอะไรอย่างงี้
Workshop construction initiated.
โอเค ไปก่อนฮะ
I got a report of some creaking down by the aft lift yesterday. I just hope it's not metal fatigue.
อะไรอะ เหมือนจะเป็นแบบโรงยุทธอ๋อ นี่ฮะ พนักงาน เขาเรียกว่าอะไร ทหารของเรา ไป คอมมานด์นะ ไปดูสิ
Commander, good to see you on your feet again. Welcome to the bridge,
นี่คือ The Bridge นะ
the nerve center of our operation.
เป็นเหมือน ศูนย์กลาง
The aliens have our entire world in their grip. Advent controls everything. Government, communications, industry, not to mention the military.
อ๋อ เอเลี่ยน นะฮะ
And it's on us to take it all back.
มัน ควบคุมเหมือนควบคุมโลกไปแล้วแหละ ควบคุมรัฐบาลควบคุม
Resources and time are tight, Commander.
อย่าง
It'll be up to you to decide how to best use both.
เรามีทรัพยากรจำกัดนะ เราต้องตัดสิน
The ship is yours.
ใจดีๆ ไปละ ไหนเอ่ย ตอนนี้เราอยู่ไหนเนี่ย ต้องไปสำรวจตรงนี้นะฮะ ตอนนี้ เราอยู่
Avenger plotting new course.
เวสต์แอฟริกาว่ะ อุ้ยตรงนี้ประเทศไทยอะ ต้องไปสำรวจตรงนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ 3 วันนะฮะ 2 วัน อันนี้ก็คือ research ของเราก็ ดำเนิน การไปด้วยนี่ได้อาวุธแล้ว
I am sure you will find the results to be as intriguing as I do, Commander.
เดี๋ยวเราลองดู Magnetic Weapon นะ ต่อไปเราดูอะไรดีก็เกาะดีไหม นี่ดีกว่า เป็นศึกษาแบบ
I foresee a number of valuable applications stemming from this technology.
ศึกษาเอเลี่ยนเนาะ
I'll have a report assembled as soon as the research is complete.
เราไป นี้ต่อฮะ เก็บทรัพยากรนะแน่ๆเลย
Strategic resource located.
นี่ได้นี่ supply มา
Setting course for the West African sector.
บินกลับฮะ มีของตรงนี้ด้วยฮะ Burning Convoy อ่ะเราไปสำรวจเนี่ย เหมือน ตอนแรก
Avenger plotting new course.
น่าจะต้องเก็บทรัพยากร เพิ่ม อินคัมเพิ่มรายได้ของเรา นะฮะ อุ้ยทำไมนานจัง 4 วัน 3 อุ้ย ภารกิจใหม่ฮะ อุ้ยมันมาบ้านเราว่ะ บินไปสู้มัน
Setting course for Sector 11, West Africa.
โอ้ยมาแล้ว โอ้คนนี้เปลี่ยนคนนะครับเพราะว่าคนนั้นน่าจะสู้ไม่ไหว อ่ะไปฮะ เป็นไรเฟิล ยิงไกลไป ไปสู้กัน โอ้ทำไมทีมเป็นผู้หญิง 3 คนเลยฮะ
Squad green to deploy.
เริ่มภารกิจได้เลยฮะ นั่งไปนั่งไป
A hacker trying to impress the Resistance found a way into the Advent network through an access point near our AO.
ทำลาย ศัตรูฮะ
From the looks of it, she found something critical tied to the aliens' latest operation.
เหมือนต้องไปเอาชิปอะไร
Unfortunately,
มาเนี่ยฮะเนี่ยชิปมา
she only lived long enough to recover a fragment of the data. We're moving to secure the area, eliminate any alien forces nearby, and hack that terminal before they
เป็นที่เดิมเลย นะเอเบอร์ดัน
We need that data if we're going to stop their progress.
มาเลย เหมือนที่เดิมปะที่เดิมในอิบาดันนะ
Menace 1-5, this is Avenger.
ผมอยากกินขนม
The access point we're after is just ahead.
ดาวน์โหลด
Move to secure the area.
ต้องไปดาวน์โหลดไปแฮก
Expect hostile resistance.
ประตูมีไหนก็ไม่รู้ฮะ
I'm on the move.
ค่อยๆไป เรียกว่าอะไร
Affirmative. Covering now.
หนีเพื่อนหน่อย หลบตรงไหนดี ไกลไปไหมเนี่ยเอาตรงนี้กัน
Go, go, go.
จับตาเพื่อนไว้นะ ตรงนี้
Although they bear some resemblance to the sectoids first encountered during the invasion, their genetic structure now includes human DNA.
อุ้ยเอเลี่ยน
They are stronger than ever, with an even greater psionic potential.
ตรงนี้ฮะ
Will do.
อย่าให้มันตรวจจับตรวจเจอเรานะ นี่ก็ มาเลยแล้วกันเนาะ มาเลยไหม ตรงนี้ฮะ
Got it. Moving.
โดดไว้เบาๆ หน้ากระแทก อุ้ยตรงนี้ก็ มีเหรอ
Our gremlins can attempt to access the Advent network from here.
อ๋อนี่เป็น
We might be able to hack their systems and get an advantage.
เหมือนวอร์ดมานะ เนี่ยสแกนพื้นที่
But be careful. If they detect us, things will only get worse.
<gasps> มาแล้วมาแล้วมา ได้ยินเสียงฝีเท้าอยู่ นี่ทำอะไร อันนี้เพิ่ม พลังป้องกันเนาะ มันหายไปไหนแล้ววะ
Moving to designated position.
มา
On Overwatch.
อันนี้คุ้มกันเพื่อน
Okay.
ค่อยๆไปฮะ
Overwatch.
มานี้
On it.
ไปเลยไหม ไปฮะ
Rolling out.
วิ่ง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 ฮะ มาแล้วมาแล้วอุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วมันมาแล้วเฮ้ยมันรู้เหรอ มันเดินเหมือนรู้อะ มันเห็นเราแล้วเนี่ย เอายังไงดีเอาคนนี้ เอาคนนี้มาก่อน
Moving to designated coordinates.
แต่ถ้าเราขยับคนนี้ถ้ามันรู้ แฮกอะไรอะ แฮกอันนี้ว่ะ ลองดูไหม ไม่เอาฮะ
Scanning.
เดี๋ยวเราลองขยับ นี้ดู มันน่าจะรู้ตัว เนี่ยอยู่ใน เพจมันหมดเลยอะ
10-4.
เนี่ยเห็นไหมมันเห็นละ
Cover's blown.
นี่ เออน่ะโดนยิงเลย ตายไหม ไม่ตายฮะอึดด้วย อุ้ย เออ เราไปไหนดีเราอยู่ตรงนี้ไหม เดี๋ยวยิงลูกระเบิด อยากยิงใส่อีตัวนี้ก่อนน่ะ โดนไหม โดนนะ
Bombs away!
หัก ตุ้ม ปัชโอ้โหกระจุยร้านรวง นี่ฮะ
Understood. Moving out. Objective position confirmed.
อุ้ยมีข้างในอีก เอาแล้ว ไปแล้ว
Commander, we have confirmation of the exposed access point.
มาหนีฮะมาหนี เรายิงอะไรกันดี ยิงไม่ได้เหรอ นี่ไงยิงอ่ะ เปอร์เซ็นต์เท่าๆกันเลย เอานี้ก่อนฮะ เอาดิ โอ้เรียบร้อย
Target neutralized.
ปืนจะใหญ่แค่ไหน เฮ้ยหมดเธอแล้วเหรอ ยิงฮะอย่านะ อุ้ยหลบได้ฮะเก่งมาก
That all you got? Need to find some new cover.
มันไปไหนอะ โอ้ยยิงสี่ก่อนโอ้โหยิงตั้งสี่
I don't feel so good.
นะ แกมอะไรของแก เอาระเบิดไหม เดี๋ยวหนีก่อนฮะ มาอยู่หน้ารถนี่ดีกว่า แล้วก็โยนระเบิดกลับไป
Rolling.
เออ นี่ โดนไหมอะอ่ะ ตุยเย่
This is for you.
เรียบร้อยฮะมีระเบิดคนละหนึ่งลูก เราต้องรีบไป ตรงไหนดีตรงนี้ฮะ
Moving out.
ค่อยๆ คุ้มกันเพื่อน
Affirmative.
นะ
Covering now.
อันนี้ก็มาในนี้ ดีไหม
Orders Confirmed. On the move.
โอ้ กระจกแตก 30% ว่ะ โยนระเบิดไปก่อนไหม น่าจะตายนะเนี่ย เฮ้ย ไม่ตายว่ะ เหลือเลือดอยู่นิดนึง เผยให้เห็น เผยให้เห็น ยิงได้แล้วนะเนี่ย 12% นะ damage 4 4 ก็คือตายเลย 6 อ่ะ ต้องโดนแล้วแหละ ยิงมัน โอ้ย critical
Nailed him.
เรียบร้อยฮะ ศัตรูหมดหรือยัง โอ้ ศัตรูหมดแล้วฮะ เฮ้ย ตกใจ มานี่ มานี่ฮะ
Positive confirmation.
มาดาวน์โหลดข้อมูล
Area secured.
ปรากฏว่าบาดตา ยัง นี่ hack workstation ไม่ใช่เหรอ แฮกเลยฮะ ทำไมข้อมูลสำคัญมันมาอยู่ในร้านแบบร้านขายอันนี้ได้ เราลองเอานี้ได้ไหม สแกน Delay Dark Project ฮะ Dark อะไรเนี่ย ลอง เอานี้ดีกว่า เปอร์เซ็นต์เยอะกว่า แฮกเลยฮะ สำเร็จไหม อุ้ย unlock แล้ว อุ้ย โอเค เรียบร้อย เรียบร้อย ยังมีดวงฮะ 42% ยังได้
Status confirmed.
แต่คนเราเจ็บบาดเจ็บไปอีกหนึ่งฮะ มันไม่มียาฮิวหรอ กลับมาบ้าน ขาลับของเรา
Impressive work, Commander. The aliens are probably still wondering what hit them.
เลื่อนขั้นอีกแล้ว ฮะ อันนี้ฮิวฮะ เอาส่งไปฮิวหรือว่าส่งไปสู้ดี ฮิวดีกว่า สาย regen สาย regen นี่ คนนี้ได้ อ๋อ คนนี้ได้เลื่อนขั้นนะฮะ คนนี้บาดเจ็บอีกแล้ว ได้ศพมา อุ้ย ใครเอ่ย
Hello, Commander.
สวัสดีท่าน
The council you once knew is no more.
ผู้บังคับบัญชา
Its membership have all sworn loyalty to the Advent administration.
สภามันไม่เหลืออยู่แล้วนะฮะ
With one exception. It is good to see you again. In the days since your capture, I have done all I can to aid the resistance from the inside.
เป็นใคร เอ่ย หัวหน้าเรา เหรอ
It was these resistance operatives that provided the intel leading to your recent extraction.
เรา ต้อง ปราบเอ เลี่ยนได้ก่อนที่มันจะสายเกินไป
As of now, resistance forces are currently somewhat disorganized. If we are to defeat Advent and their alien masters, you must change this before it is too late. What you are seeing are classified reports of missing civilians from across the world.
เป็นหน่วยข่าวกรองครับ
Their numbers are growing. We suspect they have been taken to a nearby Advent black site, though its exact location remains unknown.
มี Black Site นะฮะของไอเราเอเลี่ยนของ The Advent นะฮะ เกิดขึ้นมาเรื่อยๆเนาะ ทั่ว โลกเลย
Time is short, Commander. We need you to take charge of resistance operations throughout the world.
เหมือนต้องไปค่อยๆกำจัดค่ายมันเนาะ มีไทยไหม
Establish contact with the local cells and bring them into the fold.
ไม่มี ไป
Find this black site and
Black Site นะฮะ
New objective added.
สัญญาในการต่อต้าน Black Site นะฮะ โอเคครับสำหรับ part นี้กับเกม XCOM2 นะฮะ ยังไงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ฝากติดตามฝากให้กำลังใจนะครับ มีอะไรแนะนำสามารถแนะนำมาได้นะครับผมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ